แม่วันนี้หนูงามไหมหนูแต่งหน้าแล้วเด้
งามอะไรบ่อยประคับประถ่ายแทนพ่อด้วยนะ มาได้ไปเที่ยว ออมเลยละทำไม มันทำไม
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่เจ้าของรถเขา
โอ้เกียร์รุด <laughs> โอ้ยแต่งตัวดีมุดอีกแล้ว โอ้โห ต้องใส่ต้องถอยตรงๆให้หนูเกียร์หลังอ่ะถ้าหนูพ่อว่าอะไรนะพ่อบอกว่าอะไรนะ ไอ้บูทมันซิด นี่แล้วไม่ได้มุดท้องรถ
ดีแล้วมันมุดเนาะ
เข้าใจแล้วไง มาก่อนมุดท้องรถ ออกเลยเลย ออกเลยเลย
ตีออกไหมคะ
หนูมาตอนนี้มันวิ่งตามทุกรอบเลยป่ะ หนู ลำบากเพราะเจ็บ
จะถ่ายมามันเอาไปแค่
แล้วก็ได้กินข้าวกินน้ำไหมหมาตัวนี้
รถติดมันแม่
อยากซื้อ
ไปต่อเลยเหรอ
ถอยไปอีกหน่อย
ถอยไหมคะ
ถอยถอยที่ถอยที่
เอาตีนออกนะคะ
มันไม่ถึงต่อแล้วมันพ้นต่อแล้ว ถึงต่อกันยกขึ้นนิดหน่อย
เดี๋ยวไม่น่ารักเลย
มันแคะ
ทำไงเนี่ย
ตักเร็วหน่อยหนู ตักเร็วหน่อย
ตรงนี้เลยเนาะ
ไปเลยไปเลย ยกขึ้นจังหน่อยเออโหหนูขามยกไหวมันเลยไปอ๋อยกลง